ครับสวัสดีนักลงทุนนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ 12 เดือนมกราคมครับตอนนี้ FP Markets ของเรานะครับเขามีบริการ Copy Trade Social Trading แล้วนะครับใครที่สนใจนะนักลงทุนก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจกับกระผมครูเปาในช่วงเย็นวันนี้เราจะพานักลงทุนไปดูบทความดีๆจากเว็บไซต์กรุงเทพธุรกิจนะครับเมื่อเฟดอาจจะใช้ยาแรงสกัดกั้นเงินเฟ้อกับการลดขนาดงบดุลที่เร็วกว่าคาดเขียนโดยอาจารย์ดนัยอรุณกิติชัยนะครับเป็น CFA แล้วก็นักวิชาการอิสระครับ ผมเชื่อว่าปัจจัยที่สำคัญลำดับต้นๆก็คืออัตราเงินเฟ้อของสหรัฐไม่ใช่ Omicron เว้นแต่ว่าจะมีสายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นที่มันมีความรุนแรงมากกว่าในปี 2021 ที่ผ่านมานั้นนะครับถือได้ว่าเป็นปีที่ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยประเมินแนวโน้มเงินเฟ้อผิดพลาดไปอย่างมากเลยเงินเฟ้อจริงที่สหรัฐเนี่ยสูงกว่าเป้าหมายเงินเฟ้อของธนาคารกลาง 2-3 เท่าเลยทีเดียวกล่าวก็คือว่าเป้าหมายเงินเฟ้อของธนาคารกลางเนี่ยอยู่ที่ 2% แต่ว่าเงินเฟ้อที่สหรัฐนะครับหากวัดจากตัวเลข CPI ก็คืออยู่ที่ 6.8% ถ้าเป็น PCE ก็คือ 4.7% นะครับถ้าเกิดว่าเทียบกันในเดือนเดียวกันเนี่ยธนาคารกลางสหรัฐจะดูตัวเลข PCE เป็นหลักมากกว่า CPI ในการประเมินสภาวะเงินเฟ้อครับเงินเฟ้อที่สูงขึ้นอย่างปฏิเสธได้ยากดังกล่าวเนี่ยทำให้เสียงส่วนใหญ่ในคณะกรรมการนโยบายการเงินของสหรัฐหันมาสนับสนุนการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยประมาณ 10 ครั้งใน 3 ปีข้างหน้าก็คือ 3 ครั้งในปีนี้ 3 ครั้งในปีหน้าและ 2 ครั้งในปี 2024 และ 2025 ทำให้คาดการณ์ว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐจะมีโอกาสปรับขึ้นไปที่ 2.5 ถึง 2.75% ภายในระยะเวลา 4 ปีหลังจากนี้ครับการปรับดอกเบี้ยนโยบายแบบค่อยเป็นค่อยไปดังกล่าวนั้นเป็นไปในเชิงของหลักการที่คาดหวังว่าเศรษฐกิจของสหรัฐจะยังคงมีการขยายตัวได้อย่างต่อเนื่องซึ่งก็คือ GDP โตเฉลี่ยประมาณปีละ 1.8 ถึง 2% ต่อปีและก็เงินเฟ้อสหรัฐค่อยๆปรับตัวลดลงเหลือประมาณ 2% ต่อปีตั้งแต่ปี 2023 เป็นต้นไปแต่ในความเป็นจริงนั้นนะครับผมยังไม่เคยเห็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างค่อยเป็นค่อยไปยาวนานถึง 4 ปีมาก่อนกล่าวก็คือว่าประสบการณ์ในอดีตนั้นมักจะเห็นเป็นการปรับขึ้นดอกเบี้ยช้าเกินไปในตอนแรกทำให้คุมเงินเฟ้อไม่อยู่และต้องหันมาปรับดอกเบี้ยนโยบายขึ้นอย่างเร่งรีบทำให้เศรษฐกิจเนี่ยเข้าสู่สภาวะถดถอยยกตัวอย่างเช่นในปี 1973 ธนาคารกลางสหรัฐปรับดอกเบี้ยขึ้นจาก 6% เป็น 11% ทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐนะครับเข้าสู่สภาวะถดถอยในปี 1974 และก็ปี 1975 จึงต้องรีบลดดอกเบี้ยลงมาให้เหลือ 6.5% ในเดือนเมษายนปี 1975 ครับทุกท่าน ต่อมาครับในปี 1978 ธนาคารกลางสหรัฐเองก็ปรับขึ้นดอกเบี้ยจาก 1.75% มาเป็น 20% เลยนะครับในเดือนธันวาคมปี 1980 แน่นอนนะครับว่าเศรษฐกิจสหรัฐรวมไปถึงเศรษฐกิจโลกเข้าสู่สภาวะถดถอยอย่างรุนแรงเลยทีเดียวในช่วงเวลาดังกล่าวแล้วก็การกำหนดนโยบายดอกเบี้ยที่สูงมากเนี่ยในช่วง 12-20% ถึงกลางปี ขออภัยครับ 1982 ทำให้เกิดสภาวะถดถอยถึง 2 ครั้งในช่วง 3 ปีดังกล่าวบางคนอาจจะตั้งประเด็นสมัยนี้นะครับว่ามันมีความแตกต่างกันกับสมัยนั้นซึ่งผมเองก็เห็นด้วยในระดับหนึ่งเพราะว่าเหตุผลหลักเนี่ยมันก็จะมีอยู่ที่ 4 ประการด้วยกันก็คือ 1. นักเศรษฐศาสตร์แล้วก็ธนาคารกลางรับรู้แล้วก็ให้ความสำคัญกับการกำกับดูแลไม่ให้การคาดการณ์เงินเฟ้อหลุดลอยออกไปที่ระดับสูงเพราะเมื่อเสียงส่วนใหญ่ขาดความมั่นใจว่าธนาคารกลางจะสามารถเอาเงินเฟ้อให้อยู่เงินเฟ้อก็จะปรับตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็วดังนั้นธนาคารกลางจึงมุ่งมั่นที่จะตัดไฟตั้งแต่ต้นลมกล่าวก็คือการควบคุมเงินเฟ้อให้ได้เสียแต่เนิ่นๆข้อที่2ครับคือประชากรในประเทศที่พัฒนาแล้วในหลายประเทศในยุโรปเนี่ยตลอดจนญี่ปุ่นและก็จีนกำลังแก่ตัวลงอย่างรวดเร็วซึ่งน่าจะทำให้แรงกดดันของเงินเฟ้อไม่ได้สูงมากอย่างเช่น 60-70 ปีก่อนหน้านี้เพราะเมื่อประชากรแก่ตัวลงก็มักจะออกมาใช้จ่ายน้อยลงครับข้อที่ 3 คือผมเชื่อว่าการล่มสลายของสหภาพโซเวียตในปี 1990 ทำให้มีแรงงานและก็ทรัพยากรเข้ามาเพิ่มปัจจัยการผลิตให้กับระบบทุนนิยมตะวันตกอย่างมีนัยสำคัญช่วยลดเงินเฟ้อลงได้นับ 10 ปีแล้วก็ต่อมาในปี 2001 เมื่อประเทศจีนเข้ามาเป็นสมาชิกองค์กรการค้าโลกหรือว่า WTO ก็ทำให้จีนเนี่ยเป็นผู้ผลิตสินค้าราคาถูกให้กับโลกอีกต่อไปนับ 10 ปีเช่นเดียวกันแต่ว่าแรงงานในจีนนะครับกำลังปรับตัวลดลงทุกปีตั้งแต่ปี 2017 ทำให้ตัวช่วยส่วนนี้หมดลงไปแล้วโดยเฉพาะเมื่อสหรัฐกับจีนกำลังเป็นคู่ปรปักษ์กันข้อที่ 4 ครับผมพัฒนาการทางด้านเทคโนโลยีในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาคือศักยภาพของอินเทอร์เน็ตคอมพิวเตอร์โทรคมนาคมช่วยลดต้นทุนการผลิตลงได้อย่างต่อเนื่องรวมทั้งต้นทุนของการค้าส่งและก็ค้าปลีกนะครับแต่ดูเหมือนว่าเทคโนโลยีดังกล่าวเดี๋ยวจะไม่สามารถลดต้นทุนลงได้มากกว่านี้นักในช่วง 3-4 ปีข้างหน้าตรงกันข้ามกันกับทั่วโลกอาจจะต้องยอมปรับใช้เทคโนโลยีที่ทำให้ต้นทุนผลิตสูงขึ้นนะครับเช่นการลดการใช้ถ่านหินน้ำมันแล้วก็หันมาใช้พลังงานแสงอาทิตย์ที่ราคาแพงกว่าในช่วงเริ่มต้นเพื่อแก้ไขปัญหาระยะยาวก็คือการปล่อยก๊าซคาร์บอนซึ่งกำลังสร้างปัญหาโลกร้อนอยู่ในขณะนี้ดังนั้นผมมีความเห็นว่ามันมีความเป็นไปได้สูงเลยนะครับที่ อัตราเงินเฟ้อในช่วง 2-3 ปีข้างหน้านี้จะไม่ได้ต่ำหรือว่าปรับลดลงได้โดยง่ายเหมือนกับช่วง 10 ปีขออภัยครับเหมือนกับในช่วงก่อนโควิดกล่าวก็คือเงินเฟ้อสหรัฐนะครับเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.8% ต่อปีในช่วงปี 2010 ถึง 2019 นี่คือตัวเลข CPI ทั้งที่ในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยธนาคารกลางสหรัฐกำหนดดอกเบี้ยนโยบายใกล้ศูนย์เกือบทุกปี กล่าวคือเป็นช่วงที่ดอกเบี้ยแท้จริงติดลบอย่างต่อเนื่องเว้นแต่ปี 2018 ที่ธนาคารกลางสหรัฐปรับดอกเบี้ยนโยบายขึ้น 1.5% มาเป็น 2.5% ซึ่งเป็นช่วงที่เงินเฟ้อปรับตัวขึ้นมาที่ 2.4% แต่ต่อมานะครับก็ต้องรีบปรับลดลงนะครับเพราะว่าเงินเฟ้อมันเริ่มมีการชะลอตัวตามด้วยมาตรการระบาดของโรคโควิด -19 ก็จนปัจจุบันนี้นะครับที่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมาจนใกล้เคียงกับระดับ 0 ถึง 0.25% นอกจากนั้นนะครับยังมีข้อสังเกตว่าในปี 2018 ที่ธนาคารกลางสหรัฐปรับดอกเบี้ยขึ้น 4 ครั้งนั้นนะครับผมราคาหุ้นสหรัฐเนี่ยหรือว่า S&P 500 ปรับตัวลดลง 4.4% สำหรับ Bitcoin นั้นนะครับปรับตัวลดลงจากระดับ 549,629 บาทในวันที่ 5 มกราคมเนี่ยมาปิดที่ 121,438 บาทในวันที่ 5 มกราคมปี 2019 ดังนั้นสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆจึงน่าจะไม่ค่อยถูกชะตากับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายตั้งแต่ 1% ต่อปีขึ้นไปครับอันนี้ก็เป็นมุมมองของนักวิเคราะห์นะครับทุกท่านน่าจะประมาณนี้เราก็ได้เห็นในส่วนของตัวผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากอัตราดอกเบี้ยใครจะลงทุนในอะไรก็ตามแต่นะครับรวมไปถึงราคาทองคำเนี่ยพี่ๆนะจะต้องเฝ้าระมัดระวังกันให้ดีๆนะเพราะว่านี่คือผลกระทบในระยะยาวๆกับเทรนขาขึ้นของดอกเบี้ยสกุลเงิน US ดอลลาร์ครับต้องกราบขอประทานอภัยนะครับเมื่อสักครู่นี้มีติดขัดนิดนึงครับทุกท่านขอบคุณครับ